สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊กุ้งซอยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้เจ๊กุ้งจะมาทำพริกผัดค่ะ พริกผัดนะคะ แบบง่ายๆหอมๆเลยค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนไปชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้มาทำพริกผัดแบบง่ายๆภายในหนึ่งนาทีนะคะ เครื่องปรุงนะคะก็มีพริกป่นนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ พริกป่นนะคะหนึ่งถ้วยค่ะ น้ำมันพืชครึ่งถ้วยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรหอมๆทำง่ายๆด้วยไมโครเวฟค่ะ น้ำมันพืชนะคะ ครึ่งถ้วย พริกป่นหนึ่งถ้วยนะคะ เราเทน้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ น้ำมันพืชนะคะ เราต้องเทให้ท่วมนะคะ ท่วมพริกป่นเลยค่ะ ถ้ากะดูนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่พอเราสามารถเติมได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการคนให้เข้ากันค่ะ คนๆนะคะ แบบนี้แบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆทำได้ด้วยไมโครเวฟนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เรานำเข้าไมโครเวฟด้วยไฟกลางนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบ วินาทีค่ะ หรือเราใช้สังเกตเอาก็ได้นะคะ น้ำมันที่เราใส่ลงไปจะเริ่มเดือดนิดๆนะคะ แล้วเราก็เริ่มมีกลิ่นของพริกแล้วค่ะ เราเริ่มสังเกตดูนะคะ จากนั้นนะคะเรานำออกมาค่ะ สีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ทำการคนให้เข้ากันเลยค่ะ คนนะคะให้เข้ากันและนำเข้าไมโครเวฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไฟกลางนะคะ ยี่สิบ วินาทีค่ะ แค่นี้เราก็จะได้พริกผัดนะคะ ง่ายๆและหอมมากๆเลยค่ะ สีสันสวยนะคะ เสร็จเรียบร้อยสีจะประมาณนี้เลยค่ะ ทำการคนให้เข้ากันนะคะ พอเราทิ้งไว้นะคะ น้ำมันก็จะหายไปค่ะ พริกก็จะเริ่มแห้งนะคะ ในส่วนของพริกแห้งก็เช่นกันนะคะ นำไปล้างพักไว้ให้แห้งนะคะ แล้วนำเข้าไมโครเวฟ ยี่สิบ วินาทีนะคะ เราก็จะได้พริกแห้งกรอบๆสีเหลืองอย่างนี้แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกผัดหอมๆทำด้วยไมโครเวฟง่ายๆของเจ๊กุ้งนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ พริกผัดง่ายๆด้วยไมโครเวฟค่ะ สีเหลืองและหอมกรอบน่าทานมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ